ก็สวัสดีครับ สมาชิกเทวดาบอกวันนี้เราก็จะมาเริ่มสูตรใหม่นะครับกับ หวยลาว แล้วก็หวยฮานอยนะครับ อันนี้ก็คือเบอร์บัญชีนะครับท่านใดสนใจจะสั่งสูตร หลังจากวันที่สิบหกนะครับพอดีผมจะมีสูตรหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนะครับแบบสามตัวตรงนะครับ เอาไว้ไปดูตอนที่อัดคลิป คืนนี้นะครับแล้วก็ หลังจากที่หวยออกแล้วท่านใดเห็นเห็นว่ามันออกสามตัวตรงนะครับก็ ให้จำเบอร์บัญชีเอาไว้แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับ เพราะว่าผมอาจจะเปลี่ยนเบอร์ก่อนหวยออกนะครับแต่นี่ที่ผมโชว์เบอร์เผื่อวันนี้มันจะมา มันจะมาเลขลาวนะครับได้โชว์เบอร์ให้ดูแล้วก็ เผื่อเลขข้างล่างนะครับมันออก เลขเบอร์บัญชีนะครับข้างล่างนะครับ ส่วนวันนี้นะครับกำลังวัน พฤหัสนะครับได้เลขกำลังวัน ที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับก็คือได้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ อันนี้คือกำลังวัน ของวันจันทร์เออวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัส ได้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ก่อนจะไปหวยลาวดูที่ฮานอยก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจฮานอยนะครับ นะครับก็คือ ในสูตรนะครับในสูตรสิบบน ตัวนี้ผมได้หน่วยแล้วนะครับได้ทั้งสิบทั้งหน่วยมาแล้วนะครับ นี่นะครับกำลังวัน ทีนี้สำหรับวันพฤหัสได้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ส่วนของเล่มนี้นะครับ ของเล่มนี้ได้ ได้เจ็ดแปดเก้านะครับ ได้เจ็ดแปดเก้านะกำลังวันเราก็เอามารวมกันได้นะครับ งวดที่แล้วเฉียดไปนะครับผมเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งเออเจ็ดสองกับแปดสี่นะครับ ผมลืมเอาห้าใส่นะครับเพราะว่าหลักหน่วยมันยังไม่คงที่หลักสิบได้แล้วนะครับ นี่นะครับ วันพฤหัสได้แปดเก้าศูนย์นะครับเออแปดเก้าศูนย์ ได้แปดเก้าศูนย์กันไหมผมจะเอามาแต่แปดแต่เก้านะครับแล้วก็ กำลังวันของหลักก็หนึ่งสี่เจ็ดก็มาจับใส่กันนะครับ อ่าทีนี้ท่านใดจะไปลุ้นฮานอยนะครับ คราวแล้วก็มานะครับฮานอยนะครับ นะ อันนี้รอบสิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกานะครับ อันนี้ผมนิมิตเห็นน้องชายขับรถนะ แต่ว่าเลขในกลุ่มนี้ก็อาจจะลามไปถึงรัฐบาลนะครับเพราะว่าคราวแล้วผมให้ว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามหวยลาวเนาะ มันลามไปถึงรัฐบาลนะคราวแล้วนะครับ บางท่านก็อาจจะลืมไปแล้วนะครับทีนี้ก็ อ่ามันจะมีสี่สามศูนย์นะครับสี่ศูนย์สาม ศูนย์สี่สามเนี่ย อันนี้เป็นตัวเด่นนะครับ อ่า แล้วก็ เป็นตัวเด่นเป็นตัวเน้นแล้วเนี่ยนะครับของฮานอยรอบ สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ แล้วก็ตัวรองก็คือสามสี่เจ็ด สามสี่เก้าแล้วก็หกสี่นะครับเน้นที่ศูนย์กับสี่นะครับวันนี้นะครับ อ่าทีนี้ส่วนหวยลาวนะครับส่วนหวยลาวนะ หลักสิบนะอันนี้ผมผมได้มาแล้วนะครับหลักสิบนี่ก็คือได้ หนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับแต่ว่าหกกับเจ็ดจะเน้นที่สุดเพราะว่า ผมมีสูตรเจาะนะครับสูตรเจาะเลขเด่นสิบหน่วยได้หกกับเจ็ดนะครับ คราวแล้วได้แปดกับ เจ็ดนะครับแต่ว่ามันไปจับหลักหน่วยผิดนะไม่เอาหนึ่งมากับเอาห้ามานะทีนี้หลักหน่วยก็ได้แปดเจ็ดหกห้า ก็จะเน้นไปที่แปดเจ็ดหกนะครับหลักหน่วยส่วนล่างเน้นไปที่ห้ากับสามนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านใดจะจะซื้อจะลุ้นนะครับวันนี้นะครับ ก็ กลุ่มเลขหนึ่ง กลุ่มเลขหนึ่ง กับห้ากับสามเนี่ยนะครับเน้นไปที่ล่างมากกว่านะ ส่วนท่านใดจะขึ้นบนก็แล้วแต่นะครับว่าจะเน้นล่างมากกว่าบนก็คือสิบสาม สิบเจ็ด ห้าหกสาม หกสามเจ็ดนะมันนี่คือกลุ่มล่างมากกว่าบนนะครับ นะ สมมติว่ามันออกหนึ่งสามเงี้ยครับหนึ่งสามหกเจ็ดนะครับเราก็จะได้ เราก็จะได้เต็มๆนะครับหนึ่งสามหกเจ็ดนะ หนึ่งสามหกเจ็ดนะ หนึ่งเจ็ดสามหกนี่ก็ได้หนึ่งเจ็ดสามหกก็ยังได้ หนึ่งเจ็ดก็ได้ล่างด้วยแล้วก็ได้สามหกโต๊ดก็จะได้โต๊ดไปนะครับเนี่ย อันนี้ แต่ข้างบนนะครับมากกว่าล่างนี่ขั้นก็เน้นไปที่หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งเจ็ดหก เป็นตัวรองนะครับส่วนตัวนี้ก็คือสามหกเจ็ด สามเจ็ดหกนะครับ แล้วก็ตัวรองจาก กลุ่มนั้นก็คือสามเจ็ดแปด สามเก้าเจ็ดนะครับ จะกลับก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับท่านชอบนะ ส่วนหลักเจ็ดนี่เน้นฮานอย วี ไอ พี ได้นะครับเนี่ยในกลุ่มในกลุ่มเรียกราวเนี่ย ในกลุ่มเรียกราวถ้าใครใดซื้อ วี ไอ พี ได้ก็เนี่ยครับเนี่ยสามหกเจ็ด สามเจ็ดหก เจ็ดแปด อ่า แล้วก็หลักเจ็ดนะครับทีนี้ก็ นิมิตนิมิตเห็นน้องชายครับส่วนมากก็จะออก ส่วนมากก็จะออกนะครับทั้งฮานอยทั้งลาวนี่แหละนะครับก็จะเป็นศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สามแล้วก็มีสามรัฐบาลทุกครั้งนะครับมีเลขสามเนี่ย คราวแล้วก็ฝันเขาแหละมีสามติดนะครับ ลูกชายขี่จักรยานนะครับอยู่หน้าเคยออกสิบเจ็ด สามเจ็ดถ้าวันนี้หวยลาวออก อ่า สิบเจ็ดกับสามเจ็ดก็แสดงว่าวันที่สิบ หกก็ ข้างล่างก็จะเน้นไปที่เจ็ดหกถึงเจ็ดเก้าได้นะครับ อยู่ว่าวันนี้ก็เน้นได้นะครับเนี่ยก็มีสิบเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็เจ็ดหกถึงเจ็ดเก้านะครับส่วนมากนะจะออกอย่างเงี้ย ทีนี้ก็นิมิตสุดท้ายนะครับ ได้ยกจักรยานโดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมากเลยนะครับจะออกหกเจ็ดเจ็ดหกทุกครั้ง นะถ้าผมนิมิตได้ยกยกคือหกนะครับจักรยานคือเจ็ดนะ ถ้าไม่ออกหวยลาวก็ตามรัฐบาลได้นะครับสลับหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ นะแต่ถ้าเกิดเอาตาม เอาตามโปรแกรมมันก็วันนี้คงจะเป็น เมื่อแล้วมันออกเจ็ดสามครับเมื่อแล้วผมได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามไปออกเลขรัฐบาลนะครับ โดยส่วนมากนะครับฝันเห็นรองเท้าอันสุดท้ายใส่รองเท้าหลังจากยกจักรยานเสร็จก็ไปใส่รองเท้านะ มันก็จะออกหกสามหกหกสาม หกห้าหกห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับอย่างหลุดก็คือเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดนะครับ ไอตัวสีแดงนี่ท่านเน้นนะครับท่านเน้นได้เลยนะครับไอตัวสีแดงนี่เน้นได้เลยนะ แต่ไอหกสามสามหกนี่เป็นเน้นล่างนะถ้ามาบนก็ออกแบบนี้แหละถ้าเกิดว่ามันสลับกันเป็นเจ็ดหกสามหก ก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะถ้าเกิดออกเจ็ดหก อ่าสามหกก็จะมาบนก็จะได้ทั้ง บนทั้งล่างนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะไปรัฐบาลนะรัฐบาลผมจะมีสูตร สูตรหลักร้อยนะมีสามตัวให้เป็นชุดโต๊ดนะครับ แต่สมาชิกเทวดา ที่ช่วยค่าน้ำมันมาแล้วผมก็จะให้ อ่า สองชุด นะการ์ดเทวดานะครับเนี่ย ก็หมายความว่าถ้าท่านใดชอบเจ็ดก็เน้นไปที่สิบเจ็ด สามเจ็ดล่างนะครับ นะแต่ถ้าใดชอบสามเลยก็เอาสิบสาม สิบสาม สามเจ็ด สามหก หกสาม นะห้าหกนะ ส่วนท่านใดจะเล่นเจ็ดหกถึงเจ็ดเก้าเลยก็แล้วแต่นะครับก็ได้ลุ้นนะครับ คือมันจะออกทั้งสองหลักวันนี้มีมีความมั่นใจว่าจะออกทั้งสองหลักนะทั้งบนทั้งล่าง เพราะวันนี้ได้หลักหน่วยมาแล้วได้หลักสิบมาแล้วนะครับแล้วก็ยังเหลือแต้มนะครับเดี๋ยว ถ้าออกถ้าออกงวดนี้ครับมันจะได้แต้มนะ เพราะผมได้แต้มแปด แปดศูนย์ หก แปดศูนย์หกห้า หนึ่งวันนี้นะครับ แต้มของหวยลาวนะทดสอบดูก่อนว่าจะมาไหม หนึ่ง หนึ่งห้าหกแปด หนึ่งห้าหกแปดเก้าแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมาตามแต้มนี้ไหมนะครับถ้าออกตามแต้มก็คราวหน้าก็ใช้แต้มได้นะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีหลังหวยลาวออกนะครับ ก็จะมาอัดคลิปสูตรสามตัวบน แบบ แบบมาตรฐานแล้วที่นี้ก็จะใช้สูตรนี้ยาวเลยนะครับ ถ้าออกหวยสามตัวตรงงวดนี้แล้วท่านใดอยากได้สูตรก็ ก็จะพิมพ์พิมพ์บอกไปให้เพราะว่า มันใช้แค่หน้าเดียวนะครับส่งไปทางไลน์ได้นะครับ พิมพ์เป็นข้อเขียนทางทางไลน์ได้เพราะว่าไม่ยากนะครับ หลักร้อยแบบไหนหลักสิบแบบไหนหลักหน่วยแบบไหนนะครับแต่วันนี้ทดสอบใช้ก่อนนะครับ สำหรับรัฐบาลนะครับ แต่แต่หลักร้อยวันนี้ผมได้เลขคี่นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะแต่ว่าอยู่ในอยู่ในสูตรมีเลขคู่สองตัวนะครับ เลขคี่สามตัวก็ไปดูก่อนนะครับ เลขคี่อยู่ในสูตรมีสองตัวเลขคู่ก็มีสองตัวนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เป็นเลขคี่มากกว่าก็ก็ดูตามแต้มนะครับอ่ะเจอกันอีกทีหลังหวยลาวออกนะครับ ตอนนี้ป้าผมมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้ผมได้หวยฮานอยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ วันป้ามาปุ๊บผมก็ได้เลยนี่นะครับฮานอยนะเมื่อวานนี้นะนี่ วันออกสามเก้าห้านะครับ ผมฟันเพื่อน อ่าเขาเกิดยี่ห้าแล้วก็บ้านเลขที่เขาหนึ่งห้าเก้า นะก็ออกนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหลังเวลาออกนะครับเดี๋ยว ดูคลิป รัฐบาลสามตัวตรงโต๊ดนะครับ จะมาตามคาดหรือเปล่านะครับ เจอกันอีกทีนะครับขอบคุณครับ ก่อนจากการท่านคลิป ท่าน เมลไว้นะครับเผื่อวันนี้ เบอร์โทรผมกับเบอร์บัญชีนะครับจะมา ลาวนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ จะมาในสี่ตัว หรือเปล่าเบอร์โทรนะครับแล้วก็ ข้างล่างก็ อยู่ในสี่ตัวหลังเบอร์บัญชีนะครับตามนี้นะครับขอบคุณครับ